น้องคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้วพี่น้องคะ เป็นจั่งใด ไผได้เบิ่งในไลฟ์สดของยายสา แล้วก็ที่ยายสาโพสต์ออกมาเมื่อวันก่อนพี่น้องคะ ที่ไปแสดง ที่ไปออนทัวร์กรุงเทพฯนะคะพี่น้องคะ แล้วเกิดประเด็น FC ตัวยงที่ว่าตัวเองก็คือพูดว่าตัวเองเป็นตัวยงแล้ว หรือเป็นตัวยุยงให้เกิดความแตกแยก เกิดความยังไงล่ะ ทำให้คนอื่นเสียสุขภาพจิต พี่น้องคะ ล่าสุดก็คือ 1 วันที่แล้วก็คือวันก่อนเนาะ ยายสาค่ะพี่น้อง ได้ออกมาโพสต์บอกว่าพรุ่งนี้เวลา 11 โมง ก็คือมื้อวานนั่นเองพี่น้องคะ ไลฟ์เคลียร์ประเด็นเรื่องมีคนว่ายายสาขโมยเงินหลานอ๊ะอายบนเวที เสียใจนะ บางทีต้องทำดีแค่ไหน นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ก็คือเป็นประเด็นมากๆ พอได้อ่านก็รู้สึกว่า อ้าว มันมีคนมา แบบว่ามีคนมาพูดมาจับ คือเห็นในเรื่องราวที่เพิ่นเอา คือจั่งซั้นจั่งซี้ ในเมื่อกล้องแต่ละกล้องจับตาเบิ่งตลอด ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นกล้องข้าง อันกล้องแฟนคลับ FC ที่เพิ่นได้ถ่ายมาหน้าเวที เพิ่นสิเอาเวลาใดไปลักเงินอ๊ะอายพี่น้องคะ แล้วคือ 11 โมงเนาะ เพิ่นก็ เออ นี่ขอเลื่อนนะคะ นี่ขอเลื่อนไปเป็นบ่าย 3 แล้วคือยายสาก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดไปด้วย ขับรถไปด้วย ทั้งน้ำตาพี่น้องคะ เว้าเรื่องราวที่เกี่ยวกับว่าขโมยเงินหลานจริงไหม เอาเงินหลานจริงไหม นี่แหละค่ะพี่น้องคะ แล้วคือยายสาก็คือไลฟ์สดทั้งน้ำตาร้องไห้ไปด้วยว่า เหมือนกับนอยไปเลยพี่น้องคะ นอยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากๆเลย แล้วคือเรื่องราวที่ว่าคนที่พูดมีตัวตนจริงๆไหม คือมี ยายสาว่ามี รู้ว่าเป็นใคร เออ ยายสาบอก แบบว่ายุยงเจ้าของว่าเป็น FC ตัวยงนะพี่น้องคะ เว้าจั่งซั้น เว้าว่าฮู้จั่งซั้นจั่งซี้ ยายสาจนแบบ เออ นี่แหละ มันเกิดความที่น้อยใจว่า ถ้าขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง เพิ่นสิกล้าไปแบบว่าสิกล้าไปคอยดูแลน้องอันอยู่ข้างๆบ่ เพราะว่ามีแฟนคลับที่เพิ่นแบบโจมตีจับตาตีจั่งซี้นะพี่น้องคะ มันก็เกิดความรู้สึกว่า เออ รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจแล้ว บ่ค่อยสบายใจในเรื่องนี้แล้ว แล้วที่ว่าคนดูแลน้องนะคะพี่น้องคะ ก็สิมีหลายคนเนาะ มีหลายคนที่ว่าสับเปลี่ยนกันไปพี่น้องคะ อาจจะเป็นบอสนก บอสนุ อาจจะเป็นยายสา อาจจะเป็นหลายๆคนในทีมงานก็แบบว่าดูแลน้อง แต่ก็คือผลัดเป็นกับผลัดเปลี่ยนกันนะพี่น้องคะ ว่าเด็กน้อยเนาะ อายุ 11 ขวบ คือตัวเล็กๆ บางครั้งก็ถืกหยุม ลางเทื่อก็ถืกอันยายสา บางเทื่อก็ถืกดึงอันหยังก็พี่น้อง ชุดอะนะ ลางเทื่อก็ถืกดึงชุด ก็เลยโตนหลาน เพิ่นว่านี่โตนหลานก็ต้องไปดูแล ก็ต้องไปเบิ่งแยง คือจั่งได้ทิปได้หน้าเว ได้มาลัยหยังก็เอาใส่กระเป๋าน้อง เพิ่นว่าสิมีเวลาสิไปลักเงินหลานหม่องใด มือหนึ่งก็ถือกระเป๋า มือหนึ่งก็ถือไมค์ เพิ่นว่าพี่น้องคะ อันนี้ก็คือเห็นใจยายสามากๆเลยในเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็ FC บ้านฮักอ๊ะอายก็คือเป็นกำลังใจให้ยายสาเยอะมากๆเลย เออ พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าแบบ เออ มีคนไปว่าบ้านฮักอ๊ะอาย ไปว่ายายสาเอาเงิน บ้านฮัก FC ก็ออกมาเคลียร์เลยว่า น่าจะเป็นแบบเหมือนกับบุคคลแอบแฝงหรืออย่างนั้นอย่างนี้ ว่าตัวเองเป็นแฟนคลับในบ้านฮัก แล้วก็ตีแบบว่าตีประเด็นให้เขาเกิดอันความถกเถียงกันนะคะพี่น้องคะ มีคนไปว่าบ้านฮักอะอาย ไปว่าให้ยายสาเอาเงินหลาน ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าบ้านฮักบอสอะอายไม่เคยว่าให้ยายสาแม้แต่นิดเดียว เพราะบ้านฮักอะอายเป็นคนสร้างบ้านโฮมฮักให้ยายสา นี่แหละพี่น้องคะ คือไปเหมือนกับว่า นี่แหละ บ้านฮักอะอายไปว่าให้ยายสาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงคือแบบเหมือนกับตั้งขึ้นมาเองพี่น้องคะ ตั้งเฮ็ดให้เจ้าของมีโปรไฟล์นะ ว่ามาแต่บ้านฮักจั่งซั้นจั่งซี้ เว้าพี่น้องคะ เป็นจั่งใด งึดบ่ คนจั่งซี้ก็มี ล่าสุดก็คือยายสาคือเข้าใจเลยค่ะพี่น้องคะว่าทำงานน่ะมันไม่เหนื่อยเลย ยายสาบอกทำงานมันบ่เมื่อยเลย แต่ว่าใจคนเฮ็ดงานนำคนแล้วแบบ ใจคนที่เขามาโจมตีมาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ให้นี่มันเมื่อยแฮงพี่น้อง จนแบบเกิดอาการนอยมากๆ จนคนทางบ้านก็โทรมาหาก็เทิงไห้ใส่กันพี่น้องคะ อันนี้ก็เข้าใจอยู่เนาะ เข้าใจในเรื่องราวนี้ แล้วก็ยายสาว่าไม่ยอม ไม่ยอมที่จะปล่อยผ่าน ต้องออกมาเคลียร์ ต้องออกมาพูด เพราะว่า FC แล้วเขาบอกว่าปล่อยผ่านไปซะเรื่องแนวนี้ อย่าเอามาเว้าซะ พี่น้องคะ ยายสาบอกว่าบ่เว้าบ่ได้ เพราะว่าจั่งใดล่ะ เขาสิว่าเฮาเป็นขโมย เขาสิว่าเฮาเป็นคนที่มาลักนั่นลักนี่เงินหลาน มันบ่แม่นความจริง แล้วก็บ่ได้ลัก ต้องออกมาแบบว่าปกป้องเจ้าของ ต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงให้ทุกคนได้ฮู้ว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นจั่งใดนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ พอได้เบิ่งไลฟ์สดหว่างหั้นก็ โอ้โห ก็เข้าใจยายสา และก็เข้าใจในความเป็นมาพี่น้องคะว่า สิไปลักเงินจั่งใดในเมื่อหลาน นี่ หลานอะอายก็คือเอาเงินมาให้ยายสาอยู่ตลอด บางวันให้แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ครั้งเนาะ บางครั้งได้เงินเยอะก็อาจจะเอามาให้ยายสาครั้งละ 100 200 หรือครั้งละเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ แต่ว่าให้เกือบทุกครั้ง บางครั้งได้มาลัยน้อย ได้ทิปน้อยก็ไม่ได้ให้ แล้วแต่บางโอกาสพี่น้องคะ ส่ำนี้ก็เบิ่งเอา เด็กน้อยอายุ 11 ปีก็ฮู้จักแบบแบ่งปัน ฮู้จักแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้ว ขนาดอายุแค่นี้ พี่น้องคะ ส่ำนี้ก็ยังแบบ ถ้าเว้าในบ้านเฮากะ เด็กน้อยส่ำนี้ก็ยังมีความคิดหลายกว่าผู้ใหญ่บางคนที่มันอคติ ปสด อิหยังนั่นแหละพี่น้อง และก็ได้ไปเห็นโพสต์ยายสาหว่าง 30 ธันวา ก็คือสิ้นปีก่อนนะพี่น้องคะ ได้มาเห็นนี่ ก็คือเด็กคนนี้ก็คือเหมือนกับ เป็นเด็กที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา รู้สึกว่า เออ คนนี้เป็นยังไง คนนี้จั่งซั้นจั่งซี้เด้อ นี่พี่น้องคะ ได้ไปเห็นเรื่องราวของน้อง อันนี้ก็คือเห็นแล้วก็คือไม่ได้ออกมาพูด แต่ว่าขอออกมาพูดในคลิปนี้ที่ว่า เออ หลานยายสานี่มาขโมยเงินหลานบ่ นี่ค่ะพี่น้องคะ ยายสาเมืองอุดร เฟซส่วนตัวเพิ่นเอาลงนะคะ วันที่ 30 ธันวา 2566 เพิ่นบอกว่า มาแชร์เรื่องราวดีๆ ของเด็กอายุ 11 ถึง 12 ขวบ พี่น้องคะ โพสต์นี้หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าคนดูคนแชร์เข้าไปในกลุ่มอ๊ะอาย หรือแฟนคลับนะ ก็เห็นเยอะมากๆ เนาะ เพิ่นบอกว่า ยายสาขึ้นไปดูหลานตามปกติทุกวัน พอลงมาถึงหลังเวที ยายสากำลังเดินจะกลับเต็นท์ อ๊ะอายวิ่งมา ยายเอาไว้ใช้นะคะ พี่น้องคะ ยายเอาไว้ใช้เด้อค่ะ วันนี้ยายไม่ได้ทิปเลย เออ หนูให้ยายนะคะ ขอบคุณที่ดูแลอีหล่าเด้อจ้า ว่าซั่น เกือบน้ำตาไหล เกือบน้ำตาข่อยไหลพี่น้องเอ้ย เจริญเจริญเด้อแม่พี่น้อง ฮักแพงหลาย คำแพงยาย พี่น้องคะนี่ นี่คือเงินที่อ๊ะอายเอามาใส่มือยายสา พี่น้องคะ ส่ำนี้กะ จั่งใดล่ะ ส่ำนี้กะพอเห็นเรื่องราวดีๆ ไปสำหรับสองคู่นี้ ยายสากับอ๊ะอายที่ต่างคนก็ต่างรักกัน ดูแลซึ่งกันและกัน นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ถ้าเจ้าได้เบิ่งคลิปนี้จะกะเปลี่ยนทัศนคติใหม่ อย่าสิมาแบบเว้าให้ผู้อื่นว่าหนีไปขโมยเงิน ถ้าขโมยอีหลี ถ้าว่าเขาขโมยอีหลี ถ้าเขาว่าลักเงินหลานอีหลี กะหาหลักฐานมา เออ หาหลักฐานมา ไปว่าเขาอันแบบ พอเขาให้ทิปแล้วก็ไปเอาเงินใส่ในกระเป๋า อ้าว พี่น้องคะ กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าของมาดามอ๊ะอายอยู่แล้ว อ้อ อันนี้ก็ให้คิดใหม่เด้อค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ยายสา กำลังใจให้อ๊ะอาย แล้วก็ทีมงานเสียงวิหค ขอให้แบบว่าเรื่องราวซุมื้อนี้หลายแฮงสำหรับดราม่าของเสียงวิหค พี่น้องคะ ก็ค่อยผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ขอให้แบบว่า เออ ไปงานไหนก็คือปังๆ ได้มาลัย ได้ทิป ได้คน FC ได้คนแบบฮักคนแพงหลายๆ นี่แหละค่ะ จั่งใดเฮากะ สาวคำพลอยก็เป็นกำลังใจให้ทั้งยายสาแล้วก็ทีมงาน แล้วก็อ๊ะอายสกุณาพรจะซัพพอร์ตจั่งซี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ